สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ก็มี FC นะคะ มานะคะ มาเที่ยวก็เข้าหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ไปจอดอยู่ฝั่งด้านหลังนู้นนะคะ โค้งไปด้านหลังนะคะ FC ท่านนี้นะคะ มาจากไหนเนาะ เดี๋ยวเราไปดู สวัสดีค่ะ มาจากไหนเนาะ
น้องบัวเนี่ย
ฮะ
น้องบัวลำพู
หนองบัวลำพู อ๋อ จ้า
บ้านสุภาพประถือแม่
บ่อ๋อ
พากันงมงมเศร้าๆมา
อ๋อ จ้า <laughs> ก็มาถูกเนาะ จ้า ไหว้ได้นะคะ ด้านหน้า ถ้าจะไหว้องค์ปู่ไหว้ ถ้าจะไหว้องค์ปู่ก็ไหว้ด้านหน้าจ้ะ จ้า สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนแล้วก็นุ่งไป
จ้า จ้า เดี๋ยวผู้ขายก็บ่ได้มาอยู่ จ้า เอาของมาไว้ ผู้ขายก็เฮ็ดหยังคือบ่มาเนาะ รถคันนั้นไม่เข้าเนาะ
พระบูชาธูปเทียนได้ค่ะ
จ้า มีไอ้นี่แหละค่ะ ธูปกะกบวิดไว้อยู่หั่น จากสกล จากอุดรมาสกล
พวกสัน หนองบัวลำภู
อ๋อ โอ้ย มันก็ 200 กว่าโลเนาะ
แม่น ออกบ้านตี 5 เนาะ <laughs> ฝนตกแฮงๆ อยู่สกล
อ๋อ
ของพระเจ้า
จ้ะ ฝนตกแฮงๆ เนาะ อยู่นี่นะ พ่อซ้ำนี้ล่ะ พ่อดินลาย หวัดดีจ้า หวัดดีค่ะ พ่อดินลายจ้ะ
มาจุดธูปขอโชคแน่ ผู้สวยดวงดี
<laughs> จ้ะ พี่น้องมาจากหนองบัวลำภูนะคะ โอ้ ไกลเลยเนาะ หนองบัวลำภู ออกมาแต่ตี 5 โอ้โห เที่ยวไปเรื่อยๆ บ่จ้ะ งั้นสิไปไสต่อ
จุดมื้อนี้จุดแรกแล้ว บ่รู้สิไปจุดใดอีก
อ๋อ อันนี้คือจุดแรกเนาะ จ้ะ ตั้งใจมานี่ก่อนเนาะ
แม่น
อ๋อ
มาหาลุงพลอยู่ ลุงพลไปไสบ่
โอ้ ลุงพลไปเดินอันพุ้นเด้ อยู่ธาตุพนมพุ้นเด้
ท่านได้กลับมา
เห็นเขาเจ้าแห่ไปธาตุพนม
จ้า ก็สิกลับมามื้อนี้แหละจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิถวาย ค่ะ ก็จะกลับมาวันนี้นะคะ เป็นวันที่ถวายนะคะ
จุดให้หมู่เบิ่งเด้อ
เพิ่นเดิน เพิ่นย่างไปตั้งแต่วันที่ 31 ไปฮอดพุ้นกะ มื้อที่ เมื่อวานนี้ 31 ที่ 1 ที่ 2 ที่ 31 ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 วันที่ 3 ฮอดพุ้นกะ
นี่นายสิเสี่ยงโชคให้ เอาโชคมา
ก็พอดี มื้อนี้ก็
เพิ่นแม่นเด้เพิ่นหมานเด้งวดนี้เพิ่นสิต่องวดซั่นติ
เรียบร้อย <laughs> จ้าเผื่อมีโชคมีลาภ
ปอบเลย
นะคะ
ดอกจะไป
จ้า เผื่อมีโชคมีลาภ
โอ้เพิ่นเป็นมัก
ฝนตกเนาะโอ้
เสี่ยงโชคไป
ปลูกอ้อยมั้งวะ
ยายเกียกเสี่ยงโชคไป
ปลูกอ้อยพอดีเลย
ยังโลดเจ้า โอ้ยสิเสี่ยงนี่ดอก
ขอหลายแท้ขอโดนแท้
ขัดสมาธิลูกเมียเพิ่น สิอธิษฐานหยังก็บ่ได้อธิษฐานหยัง
เล่นไปจอดพุทธ
<laughs>
จอดที่
จ้า
เฮาบ่รู้เนาะเฮาเพิ่งมาเนาะ
จ้า
ดิ้ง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 
เห็นหนทางอยู่หั่นเฮาก็เลี้ยวหันปั๊บเลยแหละ
นั่นแหละข่อยก็เลี้ยวเบิ่งอยู่ห้วยแต่เก่าคือมาจอดนี่เบิดไปแม่นไทยอันคือว่าไทยสวนบ้านเขาเจ้าบ่ว่าแหละ <laughs> เขาไปหันเอ้าเขาไปหันแล้วคิดว่าโอ้ยซุ่มลุงมาบ่ว่า <laughs> จ้า
ร้านทางหน้าติ
ก็เลย
ริ้วไป
จ้า นึกว่าเอ้าเบิ่งบ่คืออันบ่แม่นป้ายทะเบียนแถวเฮาวะอันแถวบะลุงวะ โอ้เพิ่นบ่ฮู้จักหม่องจอด
จักจอด
จ้า
จอดน้ำยูทูบเบอร์
จ้า
เนาะเฮาก็ยูทูบเบอร์เนาะเฮาก็ไปจอดน้ำยูทูบเบอร์ตัว
<laughs> จ้า
สาธุ ต้องว่าเด้อ
สามตัวได้ไหมจดแน่นๆเด้อ
ลืมข้าวขอโทษ
ตีความรับโชค
อืม
ตีของไปแล้วไปตีตรงนี้ ไปแล้ว
อันนี้เที่ยวหมู
ค่ะก็วันนี้วันเสาร์เนาะสวัสดีค่ะ มาจากไสเนาะโอ้ยเพิ่นจากตีของบ่ให้เพิ่นตีโลด
มักข้อง
<laughs> จ้า โอ้โห <laughs> อ่า จ้า
ชอบของ
โอ้เก่งจังเลย โอ้โห
ตีหอดน้
โอ้ เก่งจังเลย อ๋อ อ้าว โอ้
แข็งแรงขนาด
<laughs>
ข้างหลังข้างหลัง
จ้า
เอาไปคล้อง
ตีเลย ไปบ่ได้
เอะ
เดี๋ยวถามแม่มาจุดธูปขอเลขกัน ขอโศกขอโศก
FC มาแต่เช้านะคะ วันเสาร์ถ้าวันเสาร์ก็มาอย่างนี้แหละ วันนี้ลุงก็จะกลับวันนี้
เสี่ยงดวง
คงจะเป็นตอนค่ำ
คนเด้นี่
นะคะ
บ่เป็นไห้ตะแม่อีไม้บ่
เสียดวงวันนี้มาหาข่อยมื้อนี้
โอ้ยคนนี้ชอบเสียแต่ว่า
<laughs> เอาไม่ถึง
พระพนมใหญ่ขึ้นพระพิฆาตนะคะ
อาจารย์ จ้า <laughs> อ่ะ
ยัง
บรรยากาศเช้าของวันเสาร์นะคะ รอบแรกนะคะ FC มารอบแรกนะคะ แต่เช้าเดินเลยค่ะ เดินทางมาจาก หนองบัวลำพูมาถึงนี่ก็ กี่โมงแล้วตอนนี้เนาะ
หยุดแล้วก็ขอให้เสี่ยงดวงอีกเสี่ยงดวงกัน
โอ้ มาตั้งตี มาแต่ตี 5มาถึง8:30จอดที่ไหนมั่ง
ไม่ได้จอดเลย
จอดแต่
จอดแต่ปั๊ม
ป้า
ปั๊มเดียวเข้าห้องน้
มันไม่ใช่ใกล้เด้อเนาะไกลมากเนาะ
ไม่มาเที่ยวแรกกลัวไม่รู้จักก็เลย
รีบ
รีบมาเลย
เออ ไม่รู้เส้นทางพร้อมเนาะ
เส้นทาง
จ้าจ้าจ้า
ถ้ารู้แล้วที่หลังไม่ได้
<laughs> จ้าสิริไม่ได้บอกบ่ไม่ได้ถามสิริบ่
สิริแต่พามากลัวไม่ถูก
อ๋อจ้า สิริพามาถูกอยู่เนาะ
ก็บ่ไกลจากสว่างปานใด
อ๋อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องม่วง